รินทร์หน่อยนะครับที่สังขะอำเภอสังขะมีการปลูกหอมบั่วคือหอมบั่วเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยฮะสร้างรายได้ดิเขาบอกว่าอะไรเป็นแสนเหมือนกัน ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่ห้าบ้านโนนเจริญตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์มีนักศึกษาที่เรียนจบมาเมื่อปีหกหกเนี่ยนะครับนักศึกษาสาวด้วยนะครับได้มาเป็นเกษตรกรนะฮะปลูกต้นหอมบั่วเลยจำหน่ายต้นพันธุ์แล้วก็ประสบความสำเร็จระยะเวลาเพียงหนึ่งปีเท่านั้นสร้างรายได้สูง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนี่นักศึกษาสาวน้อยคนนี้ชื่อว่านางสาวเบญญาภามุมทองนะครับเนี่ยอายุแค่ยี่สิบสี่ปีเป็นเกษตรกรผู้ปลูกต้นหอมบั่วเลยเล่าว่าครอบครัวของเธอเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับก็ไปไปได้แรงบันดาลใจจากเพื่อนว่าอย่างนั้นเถอะเพื่อนเนี่ยเขาปลูกต้นหอมบั่วเลยขายได้ราคาดีมีลูกค้าสั่งเยอะแต่ละเดือนได้รายได้เนี่ยหกหลักเธอก็เลยมองเห็นช่องทางของรายได้ก็เลยทดลองปลูกไปเอามาจากเพื่อนเลยยี่สิบต้นจากวันนั้นยี่สิบต้นมากลายมาเป็นทุ่งหอมบั่วเลยอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนี่ขายได้นะครับทีนี้คำถามก็คือว่าต้นหอมบั่วเลยเนี่ยเอาไปทำอะไรกินโอ้โหนี่ครับเป็นต้นหอมนี่แหละนะครับไม่ลงหัวนะหัวมันไม่มีมันคนละคนละประเภทกับไอ้หัวหอมเนี่ยเขาจะกินเฉพาะลำต้นและก็กินเฉพาะนี่ต้นไปหั่นไปซอยนะครับปรุงอาหารนี่ได้เลยนะนี่ชอบแดดปลูกในกระถางก็ได้ปลูกในเข่งก็ได้ปลูกในตะกร้าก็ได้หรือปลูกลงดินก็ได้นี่ขายได้เดือนละเป็น